สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนช้ำใจหนักส้มเช้งสามช่าเปิดใจสามีเก่าไม่ยอมรับลูกเป็นสุดยอดนักแสดงตลกหญิงคุณภาพขวัญใจชาวไทยอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับสำหรับส้มเช้งสามช่าที่เริ่มอาชีพการแสดงโดยการแสดงลิเกให้กับคณะครื้นเครงเท่งเถิดเทิงต่อมาแสดงในฐานะทีมนักแสดงแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านในชื่อส้มโอนั่นถือเป็นจุดเปลี่ยนและพลิกผันในหน้าที่การงานของเธอในทางที่ดีขึ้นและจนตัวเธอเองประสบความสำเร็จเหมือนปัจจุบันนี้โดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าแม่จะจับแต่งกับพระเอกลิเกเพราะแม่มีความคิดอย่างเดียวว่าลูกฉันน่าจะแบบมีอาชีพติดตัวแล้วก็สามีเป็นพระเอกลิเกน่าจะได้แล้วพ่อย้อนถามว่าแล้วลูกจะแต่งไหมเราก็บอกพ่อหนูยังไม่อยากมีผัวพ่อก็พาเราหนีไปเลยค่ะแต่ความรักครั้งแรกก็เกิดขึ้นนิยามของส้มตอนนี้เหมือนความรักครั้งสุดท้ายเลยค่ะสี่เดือนท้องแต่ที่ไม่ปกติคือสามีของเราเริ่มเปลี่ยนไปคุยไปคุยมาเราเพิ่งรู้ว่าคบซ้อนนี่ยังคิดอยู่เลยว่าวันนั้นฉันเป็นเมียหลวงหรือฉันเป็นเมียน้อยก็เลยบอกว่าคุณจะเลือกใครเรารู้สึกว่าเราถือไพ่เหนือกว่าเพราะเรามีลูกสองคนยังไงเขาต้องเลือกเราเขาบอกว่าเลือกไม่ได้คือความฝันของเรามันพังทลายลงไปหมดเลยฉะนั้นฉันก็อยู่กับคนที่เขาไม่จริงใจกับฉันไม่ได้คนที่ทรยศฉันไม่ได้ก็เลยหอบลูกหนีถามว่าช่วงที่เราเหนื่อยยากทำมาหากินอยู่ได้มีโอกาสเจอแฟนเก่าไหมเจ้าตัวตอบว่าสายตามองไปเห็นเขากับเมียเขานั่งอยู่โหแต่ตอนนั้นก็คือแบบถามว่าร้องไห้ไหมตอนนั้นมันคงร้องแต่มันไม่มีน้ำตาคุณรู้ไหมว่าเราเจ็บปวดขนาดไหนชั่วโมงนั้นตบได้ก็คือตบติดต่อหาเขาเราบอกเขาว่าลูกอยากเจอนะเขาพูดว่าไงรู้ไหมคะคุณรู้อยู่เต็มอกว่าเด็กสองคนไม่ใช่ของผมเราก็เฮ้ยแวบเลยค่ะขอโทษด้วยนะคะลืมไปชั่วโมงนั้นมีผัวเป็นหมาฉันจะเอาลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ เขาบอกว่าทำไมต้องให้เด็กเจ็บตัวเราก็บอกจะสนใจทำไมเขาเป็นลูกฉันไม่ใช่ลูกคุณก็คุณบอกว่าไม่ใช่ลูกคุณนี่คุณก็รู้อยู่เต็มอกคิมลูกสาวส้มเผยต่อว่าผูกพันกับป๊าใช่ไหมแต่ว่าคนที่ทำให้คิมรักป๊าก็คือแม่เพราะแม่เขาจะนอนเล่าให้ฟังหยกคิมได้ผูกพันกับป๊าทางคำพูดจากสิ่งที่แม่เล่าเพราะคิมไม่ได้โตทันที่จะรับรู้ณวันนี้ถามว่ารักป๊าไหมหนูก็ยังรักเขาเพราะเขาเป็นคนที่ให้กำเนิดหนูมาแต่ว่าก็ความเป็นจริงก็คือเราไม่ได้ผูกพันกันขนาดนั้นแล้วแม่ก็ไม่เคยทำให้หนูรู้สึกขาดอะไรเลยค่ะตัวส้มเองเราก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้สิ่งที่เราเคยพูดไว้อยากเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดจะไม่ให้ลูกรู้สึกว่าขาดนับว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ยี่สิบเอ็ด ปีที่เก่งจริงๆที่เลี้ยงลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ได้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ